ไปหาเช่ารถจักรก่อน นี่วะ ตัวนี้วะ
นี่นะ
ตัวนี้ละ
แค่เป็นสีแม่นบ่
อย่างนอก
แม่นบ่
เดี๋ยวของ hotel อันนี้โรงแรม
นี่ละมันสิมีรถให้ นี่
โรงแรมเขาก็มีให้เช่าถามถามคุณก็ได้
เนี่ย Cửa hàng thuê xe ở đây không? Đấy, thuê xe xe máy có có không cửa hàng cửa hàng nào?
ก็ Thuê xe máy. Xe máy.
Thuê xe máy đi chơi.
เออ
Dạ, dạ rồi. Dạ, dạ tôi bên chỗ rồi.
À, có đi đi nữa không?
Dạ.
Bên bên cạnh đây này. À, cảm ơn nhé.
มันมีบ่จักคันนะเนี่ย โอ้สิแม่นตัวนี้ละ
นี่ละนี่ละ
ไป นี่เด้
เขาขอใส่ไหม
motorbike rental นี่
ใส่ไหม
เซมา
Cho thuê xe máy.
ตัวนี้ละ
อันนี้
อยู่ที่เซใหม่
Con hai à?
คนไทย
Thế này.
มือ
Người Thái, người Thái.
ถามมือเท่าไหร่
Một ngày, một ngày mấy đồng?
Mình đi những đâu nhỉ?
Đi con quan này này.
Hai trăm
Hai trăm một một ngày à?
một ngày, hai trăm.
Hai mươi bốn tiếng.
Tính theo ngày, ví dụ từ bây giờ đến tối là hai trăm,
Hai trăm.
hai trăm
Thế hai ngày thế nào?
hai ngày bốn trăm.
Mai mai สองมือสี่ร้อย
สอง มือละสองสองแสนมือละสองแสน
แม่นมือละสองแสน
แพงบ่วะสองแสนสองแสน
สามร้อยมันนะ
โอ้แพงอยู่เด้
แพงอยู่
หาร้านใหม่ดีกว่า
หมดไงให้จำจากมือนี้ฮอดแรงแล้วเด้ถ้าเป็นมือนี้บ่แม่นยี่สิบสี่เด้
แพงโพดเนาะ
แพงอยู่
สามร้อยกว่าพู้นเดะ
บอกก็ได้
ฮะ
บอกไปเลย
บอกก็ได้
ไปย่างเลาะ
ไป อ่ะ ขอมือนะ
สามร้อยซาวสามร้อยพู้นแหล้ว
สามร้อยแล้วมือหนึงบ่บ่ครบยี่สิบสี่พร้อมเด้
สามร้อยกว่าพู้นแหล้ว
มือนี้มือนี้ฮอดแรงเด้
มาทำเป็น
แม่น ไอ้รถแท็กซี่มันแล่นไปฮอดบ่ รถยนต์ถึงบ่
ถึงแต่ว่ามันบ่สู้เราขี่รถเที่ยวดอก
โอ้ย แม่นแต่หากมันรถเฮามอเตอร์ไซค์หาหาบ่ได้เด้ มึงหาถามไปเรื่อย
ได้มันมีหลายอยู่เดะผมว่า
ไป
ย่างเลาะเบิ่ง
มึงสิย่างเลาะเนาะ
เพราะว่าเขามอเตอร์ไซค์สามคันสิบ่พอๆกับรถยนต์หรอบ่มันบ่ล่ะ
แม่น
รถยนต์แต่ว่าเรามันมันมันต้อง
มันบ่สะดวก
มันบ่สะดวกเราอยากไปไสเราก็ยากเราต้องให้พาเขาพาไปเนาะ เพราะว่ารถจักรเราสิไปไสก็ได้
แม่นแม่นต้องให้เขาพาไปถูก
มันบ่สะดวก เราสิอยู่ไปนั่นไปนี่เขาก็สิไปท่าเราอีกนะ
เขาสิไป เสิร์ชหาก่อนบ่หรือสิย่างหาเลย
ย่างหาไปเลยเพราะว่าทางนี้ก็ลองเบิ่ง
ไปลองเบิ่ง
เพราะทางนี้คือคือทางแบบ
เรียนที่อะไร
มีแต่ว่า
ย่างไปรอรอคิวรถแหน่ก็ได้ดอกไป
ปากปากคือคือรถ
ไปคิวรถมันสิหลายกว่าอยู่นะผมว่า
แม่น
ไปด้วย
จักมื้อละสองร้อยนี่นะเนาะ ประมาณ ประมาณแสน
อันนี้มือละ
แสนสามแสนสี่นี่นะ
มือละสองแสน
มันสิแพงแหน่อยู่ อยู่สปานี่มื้อละแสนนะครับ เออแสน นี่ละห้านี่ละ นี่สวยติ โอ้ แม่นอยู่บ่ เงื่อนพักตัวนี้
เรื่องเขาก็บอกนะ อ่าอาเขาเนี่ยคือของอาแต่ต่อกับอาเขา
เออ เงื่อนพักนี่หว่ามี ใช่หัว คนนี้บ่ฮู้ต้องถามใน ไป
Đi nhé được không? Vẫn thuê xe này có xe này.
มื้อเท่าไหร่มื้อมื้อละแสนห้า
มือหนึ่งแสนห้า
มื้อละแสนห้า
กินข้าวแล้วป่ะ
กินแล้วนี่มื้อละแสนห้า
กินด้วย
เอาเฮาสิเอาสองมื้อน่ะ
ที่เอาสองมือ
โทรโทรโทรบอกเฮาได้บ่โทรบอกเพิ่นได้บ่ เอาเอาสองมื้อ
มาตั้งนี่แม่ ฝนตกแม่
ไปมาพี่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  ของเจ้าบ่มีก่อบ่มีรถเหรอ
บอก
บ่มี รถจักรเนี่ย
รถจ้านี่เอาคนนี้นะ
เอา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 สามคันน่ะ
นี่ขันเดียวเขาแค่หาขายโอ้
เออ โทรโทรโทรมึงดู
Chín sáu không bên ngoài này.
สามเอาสามคันน่ะ
Minh ơi, chở mấy ông ấy đến chỗ um, trường sư phạm cao đẳng, chỗ xe thuê xe máy, chỗ thằng
Rồi rồi, công toán công toán.
ở đây
Rồi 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 để điện cho công toán.
là mấy ông ấy thuê hai ngày ở đấy, nó thuê nó rẻ một trăm rưỡi một ngày thôi,
Ừ rồi.
đưa các ông ấy đến đấy.
Rồi rồi rồi.
Mưa cho ai Minh mẹ, ai Minhเอาmưa mẹ.
นี่บ่
Ờ
ไปเอารถจักรสามคนนะเพิ่น
เมื่อนี่สามคนสองคนอยู่นี่เลย
สามคัน
อ๋อแม่แม่ของมาถ่ายอยู่นี่
สองคนอยู่นี่
เออมาเอารถมาแล้วก็มาหาบอสองไอ้นั้น
สองคน ไปไปสามคนผู้ใดจะไป
เอาสองคนอยู่นี่เด้
สามคน
สองคนอยู่นี่
คนอยู่นี่นะแม่
สองคนอยู่นี่
สองคนอยู่นี่เป็นตัวประกันไว้
ไป
บ่สามไอ้สามไอ้มาเอารถมาแล้วเราก็มาหาเอา
<laughs> ผู้ใจ
ได้ได้ได้
เออ
ไปผู้ใจเงินไปน้ำกันไป
ไปสามคนนี่บ่
เออมาเอาไปสามคนกันเลยไป
ไอ้มันยัง ขั้นขั้นละเท่าไหร่ก่อน
บ่เอาผู้เอาผู้สื่อสารไปนำในแม่เอาผู้สื่อสารใดไปนำในแม่เอาผู้นี้ไปนำ
ตกลงราคาแล้วบ่ ตกลงราคายัง
ตกลงแล้วมือละแสนห้า
มือละแสนห้ามาส่งรถตอนไหนก็ได้ตอนตอนไหน นี่แหละปัญหา
บ่บ่ทันได้ถามว่ะ
ส่งส่งรถตอนไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวถามจูจูคนไทยนี่ดีกว่าเออ
นี่เราบอกไทยได้เราบอกไทยได้
เฮ้ย
Chẳng luôn nè.
อันเฮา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 เอาไปสองมือเฮามาขึ้นมืออื่นวะ
Ừ,
มือใด
มืออื่นมือฮื้อ
มือฮื้อ
มือฮื้อเศร้า
มือฮื้อเช้าเอามามาส่งเนาะ
เออมันมือเศร้าเลยมันสองมือไปเลยเอา
เออมือฮื้อเช้ามาส่งเนาะ
เออ
ตอนแรกบ่ต้องมา
เออมือยังเศร้า
มือเศร้า
เออมือฮื้อเช้า
เมื่อแม่เล่านั่นกับคนไทยนี่คนไทยลำนี่เล่าเหอะกันนั่นเหอะเอารถจ้างนั่นน่ะ
ก็คนไทยดำเฮานี่เนาะ
เอออันนั้นกับคนไทยลำแม่ก็มาล้มกันแม่
เออหนักไกไปรวดแต่ว่าคนได้
เออคนไทยดำเฮาบ่เอาคนคนเว่าเวียดไปได้ไปนำแน่
Chuyện đâu cho nó số điện
อ้ายไปนำก็ได้ไป เจ้าไปนำ
Đâu cháu chỉ toàn nói với cái thằng
คนหนึ่ง นี่ นี่สองคนนี่อยู่นี่เด้อข่อยจะไปสามคนนี่ไปเฮา
โอเค
ไป สามคนนี่เฮาไป ขับมาคนละคันเด้
แม่นต้องไปสามคน
ไปสามคน
เอาที่กูก็ตามอยู่นี่
เออเจ้าเจ้าสองคนอยู่พุ่น
Em đây. Đây, khách vào thuê xe đây.
ร้านดัง
เอา
Vào.
เอาสองคัน
ร้านดังเดิมนี่เลย หัวมุมเลยเขาเลยใหญ่หนี
ง่าย
ย้ายไปอยู่ไสบุนี่เนาะ
เอาไปน้ำเล่าบ่
นี่ถึงว่าเขาว่าเขาเช่าอะไรไปนี่นี่นี่เลยนี่เห็นขึ้นป้ายเลยนี่เขาเช่ารถเลย
บขสนี่หายเบิดเลยนะ มันก็ย้ายตามบขสล่ะ
นี่เขาถามแม่ค้าถามนี่ให้ดำ
มันมันย้ายย้ายตามบขส
ย้ายตามมกสอน
บกสง่ายไปอยู่ไสเลย
เอ้ยอันคิวรถนี่เขาย้ายไปอยู่ทางเด้อ
คิดว่าเนี่ยเมื่อเมื่อเหนือ
เออ เมื่อเหนือไกลก่อ
เอ่อสีไก่
ซี่ไก่โอ้ไปทางซี่ไก่
ตรงว่าไอ้ร้านเช่ามันใส่ไปน้ำ
เออมาไปนำกันเบิด
เพราะว่าร้านเช่ามันใส่ร้านนี้เจ้าสิไปใส่กันเออเขา
เออ
เอาย่างขึ้นรถเลย
พอเขาถึงมาหับ
Nó hỏi bến xe
ไปซี่ไก่ไปทางไปทางไปทางเมืองไรพุ่นสี่กิโล
สี่กิโล ว่าจะหลังกันเนาะไปลงบกสเลยก็ง่ายเนาะ
เออเดินใช่
สีลักเอ่อสีไก่เนี่ยบนบนไก่สีลัก
เออ สี่ลัก
สีลักเลย
ความเล่าว่าสี่ลักสี่ลัก
บนเกโส ไปเขา
Con nào con nào giỏi không? ก็เป็นคนคนลาวกับคนไทยหลังนี่ก็เอาแบบกัน
เออ
ไปขึ้นรถห้องขึ้น
มีมีอันกับบ่
นะกันนี่บ่
บ่บ่ต้องกันเลย
ตอนนี้เราพะ
โอแก
แม่นขึ้นขึ้นนี่วะแม่นบ่คือเรา
ไป ไป
มีอันตุกเข้าใจ
ไปเจ้าคุณนั่งหน้าเจ้า
แล้วแม่ก็สามารถ
ไปเอารถอยู่คุณแหละ ไป
ว่าอีกไม่เจอแล้วห้องหมด
นะ
Xong rồi.
บับ
สามคน
Giờ đi vào chỗ thuê xe gì?
ไป
เออ นี่นะกุ้งป่าเพดานเขาเงียบแซ่ไม่ไหมให้จังไดเมืองไทยสิมีเนาะ
มีปลาเพชรเนี่ย
มีบ่
แมน
สิไปเงียบฮอฟอร์จูเนอร์มันดำหมดอ่ะ
มีมีมี
ไป
ร้าน ทั่วไป
Đi xe này cũng được cái này.
อย่างคนเหมือนดีแซ่แซ่ไหมนี่
À, đây đây.
โอ้ได้อ่ะ
Cáp của em ấy nhá. Anh về bên nào à?
ถามถามเราเบิ่งอะไปด้านทรงด้านคิดเท่าไหร่นี่แล้วตอนนี้นั่งพอดีเลย
Ở bên nào?
<laughs> แมนอยู่
ที่ ไงเวที่ที่ไอ้ดีลาวอะไรไม่ต้อง
Chỗ nào nào?
ไอ้
โดด
กล่องเนี่ยกล่องกล่องลาว
Cổng
กล่องลาว
cổng cổng ở đây á. Xe này sang nào được?
Được này.
Xe này sang nào được thoải mái.
Ở cổng luôn, ở cổng luôn mà xe xe của bác này ở đậu ở đấy,
À. À. À
đậu ở cổng.
à à.
อ่า
Bao nhiêu?
Thế hôm qua xuống là người ta lấy bao nhiêu tiền?
năm mươi năm hai
Ba mươi.
À,
ห้าแสน
à, à sen, sen Việt hay chân nào?
เออ หา ห้าแสนเวียด
ห้าแสนเวียด
Sen Việt à?
เออ
ห้าแสนเวียด
À,
เอาบ่
Đi được không?
ฮะ
đây, xe bảy chỗ thì cũng vậy như thế rồi.
บ่ได้
Ồ, được mấy?
Dạ.
Được giá mấy?
Nhưng sang bên kia nó phải mất cho
Ồ,
mất đi tiền cho công an Việt Nam.
ờ,
Sang này sang này đây này.
ừ.
Đây cái transit này này. Đây.
อ๋อ
Cái này
เราว่าเราหาแสนเราไปบ่ได้หรอกเราต้องมีเอกสาร
mất tiền đó.
ค่าใช้จ่าย ไปให้
เราต้องแจ้งออกเนาะ
แม่น
Được rồi, hôm nào đi có gì gọi nhá, rồi anh em nói chuyện hợp
เลือกเลือก เลือกเลือกเลือก
อันพวก แท็กซี่เนี่ยเขาเจ้าคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ด่านแล้ว
hợp lý thì đi đúng không?
แม่นแม่นเขาออกเที่ยวที่ส่งส่งคนไปหาหมอ
เขาเที่ยวออกไป
ห้าแสน
อยู่
อันนั้นเขาไว้ใจกันได้เลยไหมว่าสิบ่ลอยไปแล้วออกไปพุ่นเนาะไปส่งแล้วกลับคืนมา
เพราะอันนี้อันนี้ก็จำออกจำเขา
Ai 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 hôm nọ là ai chở?
เอื้อนเด้
เออ
ให้ได้ได้
จำออกก็ต้องเอาสพาสปอร์ตเราจำออกเอื้อน
Trước là ai ai chở? À, Doãn à?
ออกจากด่านเบียดไปเดี๋ยวแต่ไม่ได้เขาไม่ได้เขา
Hả?
Chưa nhá.
ด่านลาว
Ừ, hôm qua về là ai chở?
เขาไม่ต้องแจ้งเขาลาวเด้เขามาส่งเขาหน่อยเขาตีรถกลับ
อืม ครับ
Qua
แต่เขาต้องจำอยู่ฟังเบียด
về tôi về tôi về Lào à?
À, từ về Lào về cơ mà. Ừ.
Hôm, hôm qua
ตอนนี้มื้อละแสนห้าก็
đến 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 hôm qua.
ตกมื้อละสองร้อยยี่สิบห้าบาท
ก็สิประมาณห้าแสนแล้วว่าไปว่าได้
Thế là đi chơi quanh quanh đây à?
น่าจะว่า ประมาณ
Ừ, phải phải đi chơi hôm qua đây.
Và
บ่ค่าเช่ารถเรานี่แหมมื้อละแสนห้าเดะนี่
แสนห้า
ก็ดีกว่าร้านอื่น เนาะ
anh là người quê ở đâu?
เมียนะสอง แสนบ่
Thailand, Thailand,
ร้านอื่นสองแสน
Ở Thái Lan.
Thái Lan.
หลายร้าน
À, Thái Lan. Xem sang luông pha băng phong sang gì mà.
เออลง
เอารถคันนี้กลับสบายกว่า อยู่นี่มองว่างของ
Đây là bun say mà.
ว่างอย่างมันก็หลายเนาะนั่ง
รถคันนั้นมันแย่โพด
มันนั่งหลังได้อีกคนหนึ่งนี่นี่
Sang nếu mà sang Thái ừ.
Ở Ô Đô Say à, phải không?
มันเป็นเจ็ดที่นั่งเด้
Ừ,
ผมว่าเดี๋ยว เราก็หาไอ้แบบนี้ก็ได้มันบ่อึดดอกรถน่ะ
chở khách xe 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 khách xe.
ก็คันนี้แหละแล้วไปตรงนี้แล้วเนี่ยแท็กซี่เนี่ย
เออ แต่ว่าเลาบ่ข้าม ไปลาวบ่ได้
Bây giờ xăng nó hơi đắt một tí, ngày
เลาบ่ข้ามนั่น น่ะ
เราข้ามได้แต่ว่าหาที่คุยกันน่ะผมนั่งฟังว่ะ
xưa thì rẻ rồi, bây giờ hơi đắt.
เออ
ห้าแสนเราไปบ่ได้เพราะว่าเรามีใบนี้ต้องมีเสียค่าจำ
ค่าจ้ำอีกเท่าใดบุนี่อีกแสนหนึ่ง
บ่รู้ในตัวเรานั่นล่ะ
คุยกันได้บ่ค่าจ้ำนี่ จักหกแสนเป็นหกแสนนี่ก็ได้บ่
Mất mất tiền cho ấy này mấy mấy đồng
เนาะ
mấy đồng
Hả?
ờ một
À,
một sen à,
một là một một trăm một trăm.
một trăm
เออบ่จำ
trăm ờ sáu trăm đi được không?
ถ้า
Dạ.
Đi được không?
Nhưng mà sang tận cửa khẩu Lào à?
Phải
ลาว
Lào.
được mấy
โอ้ได้
Dạ.
giá được mấy?
Thì là trước thì là sáu trăm đi được, nhưng bây giờ xăng dầu nó hơi đắt thì phải tám trăm,
Đó. Tám trăm.
tám trăm Việt.
Ừ.
Đấy.
ตามจำเบียด
Để hỏi để hỏi bạn trước nhá, năm người đây
Và và năm người đi xe to này đấy.
tám trăm năm. Ừ. Đâuเอาแปดร้อย
Năm người.
แปดแสนนั่นแหละแม่นบ่
แปดแสนน่าว่าแปด
Được rồi.
แสน
Các bạn này em phải mất tiền cho biên phòng một tí.
ได้เป็นฟองใหม่หมด
Biên phòng một tí năm mươi nghìn.
แปด
น้ำมีน
<laughs> Hải quan năm mươi nghìn.
อืม
<laughs>
ห้าหมื่น
นำเมย
Ôi giời, nó thấy mình đi làm ăn mà.
ห้าหมื่น
อ่า
ห้าหมื่นเราก็จะเหลืออยู่เจ็ดแสน
Nó xin qua cổng ấy.
ห้า
กว่าป่อง
Ờ. Phải luôn nhỉ.
ไปตั่ว
จะได้เฮ่นี่สิได้ห้า
เบิ่งก่อนมันสิเอาค่ารถบ่
ว่าผมเคยหรอก อาจจะเอากับเจ้าของร้านก็ได้ถ้ามองในแง่ดี
อืมอาจสิได้จากเจ้าของร้าน
นี่นี่เป็นร้านเช่าได้เลย
ร้านเช่า
ก็จะได้ครับ
แน่แน่ นี่เด็กต้องเห็น ไทยดำแล้วถ้าละไทยได้เด้ไทยได้
อ้าว นาโป้ง
นะ
ครับ
มาเลือกขั้นเลย
Xe này
เจะไหนบาบาเซ
là ba xe.
มันก็สามคันก็บ่มีให้เลือกเลยล่ะ
สำคัญ
ข้างหน้าบ่ได้ติ
มันนี่รถไฟดิ
เทบานน่ะ
Hả?
เซไหนขอขอเซไหนเว้ยบาเซ
Thuê, cho thuê.
Cho xe thuê cái này có bằng này à?
ก็คือ
Tất cả.
Có tất cả không được phải kéo khăn đấy.
Mà hàng ngoài có một xe sắt dầu, xe đen trắng gì đấy. Ngoài rồi.
เว้าความไทยได้ก่อเว้าความไทยได้ก่อ เว้าไทยได้ก่อ บ่ ได้
Tay tay.
Tay.
Rồi,
บ่ได้ว่ะ
con keo con keo con keo.
Cắm tay cái đấy.
ได้ว่ะคนไทยคนไทยลาวมันนี่ว่ะ
Thật không? Tay làm con lao ạ?
คนลาว เออ
ไทยแลนด์
อันอันอันนี้บ่ได้ก่อรถจักรทางนี้บ่ได้ก่อ
Quăng đi cái đấy.
กวงก็ได้
นี่ก็ได้
อันนี้ก็ได้เนาะ มื้อมื้อมื้อละแสนห้าเนาะ
Mưa.
เอาหมู่นี้ Honda นี่จั่งขี่ดีแหน่จักหน่อย
Hai ngày nó bỏ hai ngày.
ให้ไงให้ไง
หาไง
Nhưng mà để để hồi chiếu.
เอาเอาขั้นไหน
เลือกเลือกเลยเลือกจะเอาคันไหนเรา
Xe điện xe này
มื้อมื้อมื้อละแสนห้าเนาะ
Ông xe.
โอ้เพิ่นบอกเราแสนห้าน่ะ
Hả?
เราเอาสองมื้อเอาสาม
สามแสน
สะ สามแสนเอาเอาสามสามคัน
สอง
Thế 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 cũng được.
ได้ปะเออ
Được.
Nó biết giá nhưng mà chưa bảo.
Thế cho ba xe đi xe nào?
Đây.
เอาเอา
แล้วนี่ก็ได้สองขั้นน้องมีกันนี่แหละนะ
เอาสองคันนี่บ่
แม่นจอข้างในเรือ เลย
Xe ga thì có phải có phân biệt không? À, giống như thế.
Thế thì xe số nó gọn hơn trời mưa này nhỉ?
อืม
Tùy tùy họ thôi. Giấy tờ.
คันนี้ก็ได้อยู่กว่านี่
บ่ได้หรอว่ารถ
โอ้ยบ่ได้ตี
เบิ่งแล้วรถเพิ่นใส่
การขั้นได้มาเอาก่อนเลย
เบิ่งส่งมันรถเพิ่นใส่
ตัวนี้บ่ได้กว่า
Này.
<laughs>
โอ้ได้รถเพิ่นใส่
แม่รถใส่ประจำ อันนี้จะได้อยู่
ตัวนี้ก็สิได้อยู่นะ
อันนี้ได้อยู่
เนาะเอาตัวนี้ล่ะ
อันอันขั้นสุด
ก็แต่ขั้นหนึ่งขั้นแดงดีกว่า ขั้นแดงดีขั้น
คันนี้ก็ได้ดอกเอาคันนี้ก็ได้ดอก
อันนี้นะ
เอาเนี่ย
โอเคอยู่
ที่โลนก็ดี
เป็นเท่าไหร่เป็น
ที่แสนห้า
ทั้งเบิดสามคันนะ
โอ้เก้าแสน
เก้าแสน
มันสองมือเด้
แม่เก้าแสน จ่ายเงินเขาต้องเอา
สามมือเนาะสามมือเก้าแสนเนาะ สามมือเก้าแสน
โอ้สองมือสามพัน
เออสองมือ สามคัน
Đây anh đang gọi.
สองมือสามคัน
Alo. Không thấy chưa?
เรียนกลับไปถึงข้างก็แล้ว
พาสปอร์ตได้บ่เนาะเราต้องจำผู้หนึ่งได้ของผมก็ได้ ได้
Về đâu rồi?
บ่ถ้ามันบ่ขอก็บ่ต้องให้เนาะ
บอกครับว่าตำรวจมันขึ้นหนีไปขึ้นว่า
จั่งใดก่อ
อะไร
เอาก็
บาทเท่า
บ่ว่าเพิ่นว่าหยังแซ่โซกับแซ่หยังก่อว่าหั้น
ฟังบอก
อันนี้แซ่แซ่หยังก่ออันนั้นอันแซ่โซตัวนี้แซ่แซ่อันเด้อ
Xe ga.
แซ่กา
Ừ, con kiểu khe xe ga, con Việt này.
เอ อ
Con Tây mình xe số.
การบอก
แซ่โซเนาะตัวนั้นเนาะแซ่โซเนาะ
Con kiểu của ba xe số.
เออ
เซโซ
โซ
Số.
โซเออโซ
เซโซ เซโซเซ
ไอโซ
กา
Số số một, số hai, số tám này. Gọi là xe số này.
<laughs>
เซโซ
เพิ่นสอนมันใส่บ่
ใส่ เอาไปนำรถ
Rồi, đuổi đi, tìm đi.
เรียกคนขับคนทั้งบอลไทยเลย
เว้ยพวกนี้มันอยู่แถวๆนี่นะถ้าไปถึงตำรวจจับดิ เข้าที่ถึกปรับ
Đây một cái này đủ nhá. Đây một cái này rồi.
เอาไปรถให้คนสวนนำ
Đóng cửa cái kia đi.
อย่าเตียนรถ อย่า เตียนรถเขา
Tí, tí nữa cứ bình tĩnh. Tí giả.
เข้าจะเข้า
Em còn thiết là sổ đã.
โซนะ
Đấy, đây là một cái rồi.
ไป ได้แล้วสองคันคันคันละแสนหาต่อมื้อ ประมาณคันละสองร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อวันเนาะเช่าสองมื้อก็เช่าสองมื้อก็สามแสนดอง ไปสิพาไปเลาะเมืองแถงมันเนาะ อยู่บ้านใดเอิ้นน่ะอยู่บ้านใด ฮะ อยู่บ้านใด
Chú bản sốm.
บ้านโสม โอ้ โอ้แต่หลามเฮาเอเนาะอยู่นี่เนาะ
Tây làm ế thôi, lại tây làm.
โอ้ อ่าได้รถมอเตอร์ไซค์แล้วเนาะ มื้อละ อ่าแสนห้าหมื่นดองประมาณสองร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยแหละพี่น้อง ต่อมื้อเนาะเช่าสองมื้อ เช่าสองมื้อก็สิไปล่ะ ไปเติมน้ำมันไปอันนั้นอันนี้ก่อน เขาเจ้าไว้ซุ่มนั่น โอ้ยบ่แวะเติมน้ำมันก่อนเนาะ เติมน้ำมันน่ะสิพาไปบ้านไทดำเนาะ ไป เอ่อแซวสามขั้นไปน้ำกันเนี่ยนะ เฮ้ยหาสิปัน
แพงหาดหาสิปัน
หาสิปัน
คุยกันแล้วตำรวจ
เขาว่าสูงคือ ลาวกัน ดาวอ่ะ
กับ
Đào nước nước đào đây không?
เดาต้องถามคนนะ หาสิบ หาสิบปัน
Có
หาสิบปัน
แย่งกันขนาดไหนดูว่า
ห้าสิบปัน สิบห้าห้าเป็นเจ็ดสิบห้าคนละเจ็ดสิบห้าบาท ลิตรละสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ ลิตรละสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ่าเติมเจ็ดสิบห้าบาทนี่ เจ็ดสิบห้าบาทได้ลิตรเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบห้าบาทได้ลิตรครึ่ง ได้ลิตรครึ่งลิตรละห้าสิบบาทประมาณนั้นนะ ตกลิตรละห้าสิบบาท น้ำมันยูเวียดเนี่ยลิตรละห้าสิบบาท
ร้านนี้เป็นร้านรถเตาเลย
ไปไปไป
ร้านรถเตาเลย
ไปเดินทางเขา ไปพูดนะครับ ทางอันซาป่า ไป เดินทางไปพี่น้อง ไปเลย พาพาไป เยี่ยมยาม พี่น้องใต้ดำเนาะ อยู่เดนเบียนฟูนี่แหละแต่ว่าออกไปตั้งไปทางเมืองไร่ โอ้น อันนี้เป็นสนามบินสนามบินเมืองเดียนเบียนฟูเนาะ ออกไปทางนี้ก็คือเส้นทางไป เมืองไร่แหละก็ไปซาปาก็ไปทางนี้แหละ ไปไล่เจ้า ไม้งามเนาะเขาเจ้าปลูกไม้ประดับงามงาม เป็นไม้งามอ่ะ อันนี้สนามบินเดียนเบียนฟู สนามบิน นี่คิวรถไหมนี่ คิวรถไหม คิวรถอยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่เนาะ คิวรถ คิวรถเมืองเดียนเบียนย้ายมาแต่พุ่น โอ้คิวรถหม่องนี้ใหญ่เนาะวันนี้มาเฮ็ดอยู่หม่องนี้ใหญ่กว่าเก่าหลาย แต่ก่อนมาอยู่พูนอยู่มุมพุ่นคิวรถย้ายมาอยู่พี่เหรอ ไป ถ้าเลาะเมืองเวียดเนาะ ถ้าเลาะเมืองเวียดนาม อยู่ในเมืองนี่สิเป็นคนเวียดส่วนหลายเนาะแต่ว่าออกไปนอกเมืองนี่ มีแต่มีคนใต้เฮาทั้งนั้นนะมีแต่ใต้ดำทั้งนั้นนะ ข้างนอกนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละเป็นคนใต้ดำ ไป